โอ้ครับ
เอาไปเลยแม่
เก่ง
เอา
<laughs> จะไปโรงเรียนแล้ววะลูกเฮ้อโอ้แต่เปงามแท้
ไปจุงมือ จุงมือไปเท้าไปไปจุงมือเท้าไปไป
งามเนาะ แฟนจะไปโรงเรียนแล้วเด้อ ไปโรงเรียนเท่าแล้ว
ไปไหน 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 ไปไหน
ไปโรงเรียน <laughs> อยากไปโรงเรียนแฮกแล้ว
ไปโรงเรียน
เออ
บ๊ายบาย
บายบายซะ
เดี๋ยวกระตาเลยเออไปกระตาเลย
กระตาเลย คุณนี่จะเอากระตาคุณนี่นะ <laughs> คุณนี่เอากระตา
มา เปกันมาเปแล้วจึงหิ้วกับกระตาเอาเปเอาอ่ะเปเด้อ
เปเปก็อะไรหิ้วกระตาเด้อลูกเด้อ
เอาเปเปแล้วหิ้วกระตาเอา ไปไปนี่เอาหิ้วกระตาไปพอพาไปไปเอาหิ้วไปไป ลุกขึ้นไปไปนี่
<laughs> ซื้อดอกเปมือเพิ่น
ไปเอ
เรียนเก้าเด้อแม่ไปโรงเรียนเด้อ
อ นี่กระตามันกินอะไรอะพี่เนี่ย
<laughs> บายบายบายแม่เด้อ
บ๊ายบาย
เอ้ยอยากไปโรงเรียนอีกละ
เออ เออเออ
ไปไปไปฮอดแล้วจะให้เด้อ
นะ
เออไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวนี้ บายบาย
ไป ไปเงี้ย
<laughs> ไปโรงเรียนแล้ว
ไปกันแล้ว บ๊ายบายเท่าเด้ บ๊ายบายเท่าเด้
บายบายไม่เท่าได้บายบาย <laughs> บายบาย ไปเรียนกันเด้อ
พี่ชายก็เด้อนะ
<laughs> อยากไปโรงเรียนให้แล้วอุ้ยลุงสี่
เอาข้าวโซ่ลงไหม
ไป ไปโรงเรียนนะแม่เด้อ ไป ไป
ว่าคนเราอะ เอาเพื่อนก็
ฟิล์มเอ้ยลูกไปโรงเรียนแล้วว่ะลูก คือถ้าคือว่าในฟิล์ม <laughs> อ่าไปโรงเรียนน้ำอายแล้ว จูงแขนอายซะจูงแขนอายไปโรงเรียนซะ ไป
เรียนนะมามามา
ได้ปีกับหกเดือนไป แต่ว่าแม่ยังไม่ให้เอาไปเดือนเก้าก่อนให้เพิ่นได้ปีสิบเอ็ดแล้วเพิ่นจะเอาไป